สวัสดีค่ะจากร้าน TJ Auto Max หรือร้านต้นยางยนต์นะคะ วันนี้คุณลูกค้าขับรถ Honda Civic ตัว FC รุ่นก่อนนะคะ ใส่เป็นล้อตัว EL เข้ามาขอบ 17 แต่คุณลูกค้ามาเปลี่ยนเป็น FC ขอบ 16 นะคะอยากจะบอกว่ามาแพ็คคู่ค่ะรอบนี้ คือ Civic FC ทั้ง2คันเลยนะคะ คุณลูกค้ามาจัดเป็นแพ็คคู่เลยค่ะ เป็นล้อพร้อมยางบอกเลยอยู่ที่หมื่นกลางๆนะคะ 4วงนะหมื่นกลางๆนี่ฟังให้ชัดๆก่อนนะ คือ 1ล้อบอกเลยว่าเบิกศูนย์ยางตัวนี้เส้นหนึ่งมี 3-4 พันอ่ะมี 3,000 เป็นอย่างต่ำ3เส้นอย่างน้อย 12,000 แต่บอกเลยว่าคุณลูกค้ามาจัดล้อพร้อมยาง ฟังดีๆนะคะล้อพร้อมยางปี 21 เลยค่ะ ราคาใกล้เคียงกับเบิกยางเปล่าที่ศูนย์เลยแจ้งให้ทราบนะ ตรงนี้คุณลูกค้าก็เลยเข้ามารถ2คันเลยค่ะ ที่ตามอย่างที่เห็นเลยนะคะ คุณลูกค้าจัดไปทั้งหมด2ชุดนะคะ คือมาด้วยกัน อันนี้ไม่มั่นใจว่าดิวกันมายังไง แต่คือเข้ามาเปลี่ยนแพ็คคู่ด้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะ นานๆทีจะเห็นคุณลูกค้าขับรถคู่กันมาเปลี่ยนเหมือนกันเป็นฝาแฝดกันไปเลยนะคะสีก็สีเหมือนกันล้อเหมือนกันอีกต่างหาก รถท่านไหนถึงเวลาเปลี่ยนสภาพยางแล้ว สนใจเปลี่ยนเป็นล้อพร้อมยางในราคาเบิกยางเปล่า1เส้นติดต่อเข้ามาคุยกับเราได้นะคะ นี่เลยค่ะ ให้ดูกันชัดๆค่ะฝนก็ตกนะคะ ถ่ายรูปนี่ก็ยากมากค่ะ ต้องขอบพระคุณคุณลูกค้ามากเลยนะคะ ที่ไว้ใจให้มาบริการกับร้านเรานะคะ นี่ค่ะ2คันค่ะ ภาพชัดๆเลยค่ะ อยากจะบอกว่าบางครั้งอะค่ะ คุณลูกค้าบางคนเนี่ยชอบเป็นขอบ 17 ขอบ 18 อันนี้ขึ้นอยู่ความชอบส่วนบุคคลเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นคุณลูกค้าที่เริ่มมีอายุขึ้นหน่อยจะบอกเลยว่าถามหาล้อขอบ 16 ทำไมถึงขอบ 16 เพราะว่านุ่มค่ะคุณลูกค้านี่เลยค่ะ เป็น Civic FC นะคะ ตัวรองท็อปนี่เลย มาพร้อมกับยาง Dunlop 215 55 16 ค่ะ มันจะให้เวลาเราขับขี่จะให้ความนุ่มสบายนะคะ ลูกค้าท่านไหนยางหมดสภาพถึงเวลาเปลี่ยนแล้วสนใจเข้ามาเปลี่ยนเป็นล้อพร้อมยางเป็นแม็กรุ่นใหม่ขึ้น และได้ยางแถมไปใช้ด้วย ติดต่อเข้ามาที่เราได้รายละเอียดทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนเทียนทะเลค่ะ เลยซอยเทียนทะเล 21 มา 200 เมตรนะคะ ร้านเป็นเต็นท์สีขาวแดงค่ะ สนใจเป็นล้อเปล่าล้อพร้อมยางหรือยางอย่างเดียวติดต่อเข้ามาคุยกันได้นะคะ จะมีเบอร์เฮียต้นแล้วก็คุณก๊อฟในส่วนของ LINE แอดเป็นคุณอ๋องดูแลอยู่ วันนี้แอดมินลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ